สำหรับเกษตรกรที่อยากได้เครื่องพ่นข้าวที่เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ของ Honda แท้ๆเครื่องยนต์ Honda มันสุดยอดอยู่แล้วในบรรดาของเครื่องยนต์สี่จังหวะเขาเป็นเบอร์หนึ่ง สวัสดีครับท่านเกษตรกรทุกท่านครับคลิปนี้มาพบกับอาร์มกับร้านเก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรคลิปนี้ผมนำเครื่องพ่นปุ๋ยเครื่องพ่นเมล็ดอีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำให้ลูกค้าได้รู้จักกันตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda แท้นะครับรหัสเครื่องยนต์คือ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า สำหรับลูกค้าเกษตรกรที่ชอบ เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะสำหรับท่านไหนที่ชอบผมขอแนะนำเลยสำหรับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda แท้จากที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะเหมือนกันแต่เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะที่มันมีคุณภาพที่ไม่ดีเท่ากับเครื่อง Honda ในส่วนวิธีการเช็คของแท้ของเทียมไม่ยากเลยทำตามขั้นตอนผมดังนี้ก็คือในเรื่องของ frame body เนี่ยจะเป็นด้านนี้จะเป็นโลโก้ Honda นูนๆด้านหลังจะเป็นโลโก้ใหญ่ๆนูนๆด้านข้างลาสตาร์จะเป็นสติกเกอร์ Transcam เป็นของ Honda เลยแล้วเราก็มาเช็คในส่วนของ Serial Number ให้มันตรงกับตัวแข้งเครื่องในส่วนของแข้งเครื่องเนี่ย มันก็จะมีโลโก้ตัวนูนขึ้นมาเลยตีขึ้นมาจากแข้งเครื่องเลยก็คือจะเป็นโลโก้ Honda จะระบุ ในส่วนของเครื่องเลยก็จะเป็น จี เอ็กซ์ สามสิบห้า Serial Number ติดมาให้อยู่ด้านข้างแบบนี้เลยก็จะประมาณนี้สำหรับตัวความพิเศษของตัวนี้เราไม่ต้องพูดเยอะนะครับในเรื่องของคุณสมบัติของเครื่องยนต์ Honda มันสุดยอดอยู่แล้วในในในบรรดาของเครื่องยนต์สี่จังหวะเขาเป็นเบอร์หนึ่งมาในส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของถังบรรจุในส่วนของเมล็ดข้าวหรือเมล็ดปุ๋ย ตัวนี้ก็จะจุได้อยู่ประมาณ ยี่สิบหก ลิตรด้วยกันในเรื่องของ frame body พวกนี้ในเรื่องของจุได้ ยี่สิบหก ลิตรแล้วก็ในเรื่องของลิ้นตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นสแตนเลสจะเป็นคอลิ้นสแตนเลสทั้งชุดเลยสามารถเปิดปิดลิ้นได้กว้างได้ลึกมากๆในส่วนของ body ต่างๆตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุโพลิเมอร์ที่เป็นเกรดดีเป็นเกรดดีแข็งแรงทนทานมันจะแตกต่างจาก body ที่มันเป็นเกรดทั่วไปตามท้องตลาดตัวนี้ body ทั่วไปมันจะเป็นเกรดแบบโพลิเมอร์แบบรีไซเคิลมันจะบางมันจะแตกหักง่ายเวลาที่เราตากแดดตากฝนในส่วนของตัวนี้เองเขาทำออกมาได้ดีแข็งแรงนะครับแข็งแรงหนาทนทานทั้งหนาทั้งถังหนาแล้วก็ในส่วนของเฟรมพวกนี้ก็จะค่อนข้างหนาเช่นกันตัวนี้ก็จะเป็นคันโยกด้านสีแดงตรงนี้คันโยกสีแดงก็จะเป็นคันโยกของคันเร่ง คันโยกตัวสีดำก็จะเป็นคันโยกตัวเปิดปิดลิ้นส่วนของ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้จะเป็นในส่วนของท่อ พ่นให้มาอยู่ด้วยกันอยู่ สามสี่ ชิ้น แล้วก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์สำหรับตัว Honda GX สามสิบห้า ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถเอาไปฉีดพ่นน้ำยาได้เลยสำหรับข้อดีของตัวนี้อุปกรณ์ที่แถมให้จะเป็นสายสะพาย สายแคมรัดต่างๆ อุปกรณ์ service เบื้องต้นพื้นฐาน เวลาลูกค้าได้สินค้าไปแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยในการที่ก่อนที่ลูกค้าจะเริ่มใช้งานเนี่ยก็คือในเรื่องของการเติมน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องตัวนี้ก็ใช้เป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ก็ได้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ก็ได้แล้วแต่สะดวกตัวหน้าเราไม่สนใจเราสนใจเฉพาะตัวหลังขอให้เป็นเบอร์ สามสิบ หรือเบอร์ สี่สิบ ก็ได้ โดยที่ปริมาณการเติมน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ แปดสิบ ซีซี เท่านั้น หรือบางท่านบอกว่าผมไม่มีที่ตวง ฉันไม่มีที่วัดว่ามันคือ แปดสิบ ซีซี มันจะตวงยังไง มันจะวัดยังไง ไม่ยากครับ เพียงแค่ลูกค้าตั้งเครื่องให้มันขนานกับพื้นราบ แล้วเราเติมน้ำมันเครื่องเข้าไป ให้มันปิ่มขึ้นมาขอบเกลียวด้านบนของแคงเครื่องแบบนี้ วิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะทุกๆ ห้าสิบ ชั่วโมง อย่าเลทอย่าขาด ไม่ต้องแถม เราก็มาเติมน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้สามารถใช้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ได้ หรือว่าใช้เป็นน้ำมันเบนซินแท้ได้จะยิ่งดีมากๆ หรือท่านไหนบอกว่ามันไม่มีหาไม่ได้ ผมแนะนำว่าหลังจากใช้งานเสร็จทุกครั้ง ควรที่จะถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นแก๊สโซฮอล์ออกจากระบบไล่ออกจากระบบคาร์บูเรเตอร์ของเราให้หมด วิธีการสตาร์ทไม่ได้ยากเลย เราปั๊มน้ำมันตรงนี้ ปั๊มปั๊มขึ้นมาสักสิบที พอขึ้นมาแล้ว เวลาที่เราจะใช้งานครั้งแรกหรือว่าเครื่องขนาดที่เครื่องยังเย็นอยู่ ให้เราดันโช้คขึ้นมาแบบนี้ พอเราดันโช้คขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราเอาคันเร่งขึ้นมาสีแดง คันโยกสีแดงขึ้นมาเลขหนึ่ง พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็ดึง อ่า พอมันทำท่าจะติดแบบนี้ ให้เราเอาโช้คลง พอเอาโช้คลงเสร็จปุ๊บ เราก็ดึงอีกทีหนึ่ง แค่นี้เอง ถ้าเวลาเราจะดับให้เราคันโยกลง คันโยกลงมันจะยังไม่ดับ มันจะไม่เหมือนพวกเครื่องยนต์สองจังหวะ มันจะมีสวิตช์ดับอยู่ด้านนี้ ให้เรากดดับอีกทีหนึ่ง แค่นี้เอง ใช้งานง่าย แต่ถ้าอย่างเวลาเราสตาร์ทเนี่ย ถ้าเครื่องเรามีอุณหภูมิได้ที่แล้วเนี่ย เราไม่ต้องนั่นเลย เราดึงได้เลยสำหรับเครื่องสี่จังหวะข้อดีของมันคือเสียงมันจะนุ่ม มันจะนุ่มมาก แค่นี้เองสำหรับวิธีการ ใช้งานสำหรับเครื่องพ่นข้าว Honda GX35 ของสนนราคา ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างโพสต์ใต้คอมเมนต์ผมจะทิ้งราคาไว้ให้แต่ที่สำคัญเนี่ยโปรโมชั่นของทางร้านนะครับเราจะแถมเป็นน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าที่สั่งซื้อเครื่องพ่นข้าวเครื่องพ่นเมล็ด Honda GX35 ตัวนี้ให้กับลูกค้าเกษตรกรหนึ่งท่านต่อหนึ่งตัวผมแถมไปให้เลยสำหรับโปรโมชั่นของทางร้านแล้วที่สำคัญเนี่ยมีรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งปีเต็มยกเว้นกรณีลูกสูบติดอุปกรณ์แตกหักต่างๆตัวนี้จะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สำหรับเครื่องพ่นข้าว Honda GX35 ตัวนี้ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่อยากได้เครื่องพ่นข้าวเครื่องพ่นเมล็ดที่เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ของ Honda แท้ๆตัวนี้ผมรับประกันแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหรือว่าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยทางร้านเรามีสินค้าพร้อมจำหน่ายท่านไหนที่บอกว่าอยากจะเห็นสินค้าตัวเป็นๆตัวจริงๆสามารถดูมาดูที่หน้าร้านของเราได้เลยแล้วก็ search ชื่อร้านใน Google Map สามารถตาม จี พี เอส มาได้เลยนะครับหรือว่าท่านไหนที่บอกว่าไม่สะดวกบ้านอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัด ไม่สะดวกแล้วมั่นใจเชื่อใจในตัวของอาร์มนะครับเชื่อใจในตัวของร้านเก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรเรามีบริการจัดส่งโดยขนส่งเอกชนทั่วไปสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศไทยของเราคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่สละเวลาติดตามและรับชมนะครับวันนี้อาร์มขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ